วันนี้พาเพื่อนมาชมว่านมงคลที่หน้าบ้านค่ะ ว่านมงคลต้นนี้เขาชื่อว่า ว่านพญาหัวเดียวค่ะ ว่านพญาหัวเดียวก็เป็นว่านมงคลที่ให้คุณทางด้านคงกระพันชาตรีค่ะ ถ้าฝนตกทีไรเขาก็จะออกดอกทุกครั้งค่ะ เป็นว่านที่น่าปลูกค่ะ เราก็จะปลูกเป็นไม้ประดับได้ด้วยค่ะ เป็นไม้ประดับแล้วก็เป็นมงคลด้วยค่ะ ความเป็นมงคลของเขาก็มีหลายอย่างค่ะ แต่เราเน้นปลูกเพื่อความสวยงามค่ะ เพราะเราเป็นคนที่ชอบสีเหลืองค่ะ ตอนนี้เราก็ปลูกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวตอนที่เขาออกเยอะๆเดี๋ยวจะเอาไม้เพื่อนชมอีกค่ะ วันนี้ชมแค่นี้ก่อนค่ะ ใครที่ชอบว่านสีเหลืองก็เอาไปปลูกได้ค่ะ ว่านพญาหัวเดียวค่ะ เป็นว่านมงคลค่ะ ยิ่งเขาสวยงามยิ่งเป็นมงคลกับเราค่ะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ